พ่อควานเพิ่งไป ปลูก หญ้ามากลับประมาณ ถึงนี่ประมาณเกือบบ่ายสามนะคะแล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าต่อเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ นี่เกี่ยวหญ้าให้คุณยายนะคะทานคืนนี้นะคะ หญ้าจะหมดนะคะ ควานใหม่ควานใหม่นะคะ
ควานใหม่แต่เคยเคยได้
<laughs> ควานใหม่คุณยายทองคูณนะคะแต่เคยเลี้ยงอยู่นะคะเคยเลี้ยงคุณยายมาก่อนนะคะ
เคยเลี้ยง เคยเลี้ยงมาก่อนเหมือนกัน
ตอนอยู่พัทยานะคะก็เคยเลี้ยงคุณยายมาก่อนนะคะแต่ว่า เนาะต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานนะคะ พ่อควานก็เลยไม่ได้เลี้ยงคุณยายนะคะก็เลยเป็นควานพระเลี้ยงนะคะ ให้ควานพระเลี้ยงต่อนะคะแล้วก็ แฟนแม่ควานก็ไปทำงานอยู่ อีกที่หนึ่งนะคะทีนี้ก็ควานพระมาอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นแฟนแฟนแม่ควานนะคะที่ต้องเลี้ยงคุณยายแทนนะคะ เนี่ยค่ะหญ้านะคะ ไว้คุณยายได้กินคืนนี้นะคะเพราะว่าหญ้าหมดนะคะเพราะควานที่ไม่ได้ไปเกี่ยวตอนเช้าเพราะว่า ไปปลูกหญ้านะคะไปปลูกหญ้าเพิ่งกลับมานะคะตอนบ่ายสามเนาะนะคะแล้วก็ไปเกี่ยวหญ้า ต่อนะคะให้คุณยายนะคะยังไม่ได้นั่งเลยนะคะแต่เช้าเลยนะคะฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณยายทองคูณด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆของคุณยายด้วยนะคะ นะคะนู่นคุณยายอยู่นู่นนะคะเดี๋ยวแม่ควานก็ขออนุญาตจบไลฟ์จบคลิปนะคะ นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ อัปเดตให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ